ล้นกล้องครับ ล้นกล้องแล้วครับ
ครับกราบเรียนท่าน รองผู้บัญชาการท่านชำนาญรวดเร็วที่เคารพรักยิ่งกราบเรียนพี่สม พี่อ้อนนะครับ กราบเรียนท่านผอ.วิชัย ทุกทุกท่าน ที่เป็นคุณูปการแก่กระผม ที่ได้มาทำงานที่จังหวัดเชียงใหม่ สองปีเต็ม แล้วก็เมื่อกี้ทั้งพี่สมกับท่านผอ.วิชัยก็ได้กรุณากล่าวอะไรไปเป็นอันมากซึ่งที่จริงท่านไม่ต้องกล่าวเช่นนั้นเลย แต่ผมมีความรู้สึกเกรงอกเกรงใจท่านเหลือเกิน และวันนี้ท่านยังกรุณามีภาพอะไรของกระผมอยู่ข้างหลัง ซึ่งซึ่งงานเลี้ยงของทางจังหวัดยังไม่มีภาพเลย แต่แต่วันนี้ปรากฏมีภาพอยู่ที่บ้านของท่าน รองชำนาญ ต้องกราบขอบพระคุณท่าน เอ่อ กระผมไม่มีอะไรครับกราบเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนพี่อำนาจด้วยถ้าท่านนั่งอยู่ในงาน ครับ ครับแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนทุกท่าน เอ่อนี่คือธรรมชาติของกระผม ตั้งแต่เด็กแต่เล็กขึ้นมาแล้วก็รับราชการจนอายุเท่านี้แล้วนี่ก็เหลืออีกสี่ปี ที่จะครบวาระของการ รับราชการสนองพระเดชพระคุณ ธรรมชาติในที่นี้กระผมหมายถึงว่าความเป็นคนไทย ที่เราต้องรักกันแล้วก็สามัคคีกัน ไม่ก่อให้เกิดความแบ่งแยกแตกแยก เป็นฝ่ายโน้นฝ่ายนี้ แต่ว่าเราต้องเป็นคนไทยด้วยกัน ใครมาบอกให้กระผมไปยุแยงตะแคงรั่ว เพื่อให้กลับกลายเป็นความแบ่งแยกกระผมก็คงจะทำไม่ได้แล้วก็ทำไม่เป็น เพราะว่าเราเป็นคนไทยด้วยกัน เกิดขึ้นมาบนผืนแผ่นดินนี้แล้วคงจะต้องตายบนผืนแผ่นดินนี้เพราะเรา เราเราเป็นคนไทย จึงอยากจะกราบเรียนต่อท่านอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าซึ่งท่านเมตตากระผมด้วย เอ่อตั้งแต่ที่กระผมมารับราชการที่นี่มาได้กราบเยี่ยมคารวะท่านที่บ้านของท่านรองชำนาญแห่งนี้ วันนี้ก็มีความปลื้มปิติว่าท่านได้กรุณามาร่วมงานในครั้งนี้ด้วยและกระผมก็ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่จะได้มีโอกาสกราบคารวะท่านใหม่ นอกจากจะรอ กราบต้อนรับท่านในกรุงเทพมหานคร ซึ่งหวังว่าท่านคงจะกรุณาเมตตาให้โอกาสผมบ้าง ที่จะได้ตอบแทนน้ำใจ ไมตรีจิตของท่านที่ยื่นให้กับกระผม ขอกราบเรียนโดยวรรคสุดท้ายในวันนี้ว่า กระผมซาบซึ้งในน้ำใจไมตรีของพี่น้องชาวเชียงใหม่ โดยตลอดสองปีที่ได้กรุณาหยิบยื่นให้กับกระผม ในฐานะเพื่อนร่วมชาติคนไทยด้วยกันภายใต้ร่มพระบารมี กระผม มีความสุขมาก และถ้าหากเลือกได้ก็ไม่อยากจะย้ายไปไหน แต่พอดีหนนี้ไม่มีสิทธิ์เลือก แล้วก็เป็นเรื่องที่ข้าราชการกระทรวงมหาดไทยปีนี้หมุนเวียนสับเปลี่ยนเกษียณอายุเยอะมากกว่า ยี่สิบ ตำแหน่งในระดับผู้บริหาร ระดับสูง ทางกระทรวงก็มีการสอบถามมาเหมือนกันเหมือนกับที่ ที่อินสมได้กรุณากล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็อยากจะกราบเรียนท่านถึงข้อเท็จจริงว่า มันเป็นเรื่องของวิถีชีวิตข้าราชการ ปีนี้เกษียณมากก็ต้องพยายามมองจากจังหวัดหลักๆเพื่อกลับไปทำงานในส่วนกลางซึ่งหากกระผมเลือกได้ก็อย่างที่กราบเรียนท่านเมื่อสักครู่นี้ว่ากระผมขออยู่เชียงใหม่ดีกว่า แต่ในเมื่อความเป็นจริงเกิดขึ้นแล้วแล้วก็เป็นไปตามวิถีของระบบราชการกระผมก็คงจะต้องกลับไปทำงานในกรุงเทพ ข้อดีคือได้กลับไปอยู่กับบ้านกับครอบครัว แต่ข้อที่จะไม่ดีก็คือกระผมจะคิดถึงเชียงใหม่อย่างมาก จึง จึงอยากจะกราบเรียนกับพี่น้องเพื่อนข้าราชการแล้วก็ พี่น้องข้าราชการตำรวจนะซึ่งอยู่ในงานนี้หลายท่านแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชน ว่าแม้ ตัวกระผมจะอยู่หน้าที่แห่งหนใดก็ตาม ในอนาคตข้างอันใกล้หรือว่าอันไกล ในช่วงสี่ปีที่กระผมเหลืออายุราชการอยู่นี้แต่หัวใจกระผมจะขอฝากไว้ที่ กุหลาบเบงพิงแห่งนี้ตลอดไปครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลนะคะและในโอกาสนี้ค่ะจะขอเรียนเชิญท่านผู้ว่านะคะได้เป็น
แผ่นฟ้าแผ่นดินเชียงใหม่ ขวัญข้า คือดอยสุเทพเป็นไกล ผู้พิงนั่นไง ชีวิตแห่งเรา ไม่ลืมล้างลาสามัคคี ที่สวนดอกนี้ไงเรา สายผ่านห้วยแก้วเย็นใสดังเงา เหมือนใจพวกเราใสเย็นดังทา ทองกวาวเหมือนความฝัน ร่วมพลันเตือนถึงวันคืนผ่าน อยู่กันมานานรวมมิตร รวมมิตร สรานสดใส แต่วัน แต่วันนี้ไป
ไม่เหลือเล
ไม่เหลือเลย
ย
เราแล้ ที่เคยเชยไกล ขอลาโอลาที่รักแห่งใจ ถึงใจห่างไป ฝังใจไม่ลืม